ดูตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วค่ะ ก็ตามไล่ดูมาตลอดเลยค่ะ
ปังมากปาจื่อคือศาสตร์ดวงจีนนะคะ จะต่างจากศาสตร์อื่น สมมุติเนี่ยอะถ้าเราดูไพ่อะไพ่มันจะเป็นการตัดช่วงเวลานั้นๆ แล้วมาบอกเรา เช่น ช่วงเดือนนี้ดีไม่ดีไพ่มันจะบอกแค่นั้น แต่ถ้าเป็นปาจื่ออะมันจะบอก default setting ของเราค่ะ มันจะเหมือนบอก life long ของเราว่าแบบอะไรมันเป็นยังไงแบบเนี้ยสมมุติถ้าใครมีคำถามว่าแบบควรเข้าคณะไหนควรเรียนยังไงอ่านหนังสือกี่โมง ปาจื่อตอบได้นะ ดิถีในปาจื่อเนี่ยมันจะมีคำว่าดิถีอ่อน สมดุลแล้วก็แข็ง ตัวของคุณปรางอ่ะเป็นคนดิถีแข็ง หมายความว่าจะทำอะไรอ่ะต้องโฟกัสถึงจะได้ ดิถีของน้องบอเป็นคนที่ดิถีอ่อน ดังนั้นการใช้กฎแรงดึงดูดก็คือ เราต้องลืมก่อนแล้วเราจะได้ หมายความว่าอะไรวะพี่เบิร์ดลืมก่อนแล้วจะได้ สมมติ ห้างเนี้ยที่จอดรถหายากมากเลย ตื่นมาตอนเช้ารู้ว่าตอนเย็นต้องไปห้างเนี้ย ก็คือคิดภาพไว้ว่าแบบจะได้ที่จอดรถ